แต่ตอนเราไม่ได้ลง
โอ้ พี่โตอย่านั่งสูงกว่าเขา เขาพระเอกดังของหนิงนั่งลงไปอย่าไปนั่งสูงกว่าเขา
อันนี้คานเข่าแล้วนะแทบหมอบแล้วแทบหมอบ
ห้ามไปยืนค้ำหัวคุณเข้มเขา
อ่ะผมเหรอ ผมนึกว่าพูดถึงคน
ห้ามไปยืนค้ำหัวคุณเข้มเขา
ไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้
เนี่ยจริงๆต้องกลับกันแล้วเขาจะมาเล่นให้เราไหมเนี่ยมีแทบจะอ้อนวอนแล้วนะ
ต้องคานเข่าเขาหาแล้วนะเนี่ย
จริงๆต้องดูคิวกันครับ
นี่
คิวมันยุ่งมากเลยนะลูก
ว่างไหมคะเนี่ยเรื่องหน้า
คิวว่างทุกวันเลยครับ
คุณปริน
ไม่ผมเป็นคุณพิมพ์น้องพิมพ์
น้องพิมพ์กำลังเล่นเกมอยู่ค่ะ
ไอเนี่ยมันจะหันมันเห็นก่อน พอมันเห็น
อย่ามายุ่งกันอยู่รู้ว่ามันเป็นคนไม่ดี
มันเห็นไปปั๊บเนี่ยมันเข้าไปในในบล็อกที่นั้นอ่ะมันเห็นแล้วมันก็เข้าไปแบบเข้าไปก่อนนู่นนี่นั่นนี่จะตามนั้นนะเข้าไปนู่นนี่นั่นแล้วมันก็ล้มเอง
เป็นพี่ชายนะคะ ในชีวิตจริงด้วย
ชีวิตจริงด้วย พ่อเดียวกัน คนละแม่
โอเค
พ่อผมเนี่ยไม่ธรรมดานะพี่บิ๊ก ได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ธรรมดาจริง นี่พูดพูดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนด่า
ไม่ไม่ต้องพูดกันเลย